องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครสวรรค์มองว่าการซื้อวัคซีนฉีดเองไม่สะดวกในหลายด้าน และก็น่าจะเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาล ซึ่งน่าจะเป็นความเหมาะสมที่สุด หลังจากเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยที่ในประกาศดังกล่าวนั้นมีใจความสำคัญ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำการจัดหาวัคซีนโรคโควิด สิบเก้า มาให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ได้ และนายวัฒนากรผิวผ่องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้มองว่าจากการที่ภาครัฐมีแนวคิดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะซื้อและบริหารจัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในท้องถิ่นของตัวเองนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะทำได้ยาก เนื่องจากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของงบประมาณ บุคลากร การบริหารจัดการ และศักยภาพในเรื่องของการรับวัคซีนให้ตรงตามกำหนด ซึ่งที่ผ่านมาภาครัฐเองก็ยังคงมีการได้รับวัคซีนล่าช้าและคลาดเคลื่อนจึงมองว่ารัฐบาลกลางน่าจะเป็นแหล่งเดียวที่จะสามารถบริหารจัดการกระจายและฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งประเทศได้ดีที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอชื่นชมสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลายแห่งที่มีความพร้อมและพยายามที่จะช่วยทางภาครัฐโดยการจัดซื้อวัคซีนเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ของตนเอง